รถคันนี้วิ่งได้กี่กิโลเมตร นี่ควรจะเป็นคำตอบง่ายๆ แต่ว่าในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่ตัวเลขนี้ซะทีเดียวครับ ถึงเราจะมีมาตรฐาน EPA ที่ให้ระยะวิ่งที่ใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุด แต่อันที่จริงไม่มีมาตรฐานไหนที่บอกได้เป๊ะๆว่ารถคันนี้สามารถวิ่งได้กี่กิโล ใครขับเร็วใช้อัตราเร่งที่รุนแรงก็อาจจะได้ระยะทางที่ลดลง หรือว่าใครใช้ความเร็วคงที่ความเร็วไม่สูงเกินไปก็อาจจะได้ระยะทางวิ่งที่มากขึ้น ดังนั้นระยะทางที่รถแต่ละคันวิ่งได้จะขึ้นอยู่กับการใช้พลังงาน จึงไม่มีตัวเลขเดียวที่บอกได้ว่ารถคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ ระยะการวิ่งที่แท้จริงจึงขึ้นอยู่กับการใช้พลังงานณขณะนั้นๆ ดังนั้นถ้าเราต้องการหาอัตราวิ่งที่แท้จริง ควรหาจากอัตราการใช้พลังงาน เราทำได้ด้วยการใช้สูตรต่อไปนี้ครับ โดยปกติค่าการใช้พลังงานในรถไฟฟ้าทั่วไปที่นิยมใช้จะมีอยู่ 2 หน่วยก็คือวัตต์ hour ต่อกิโลเมตร และกิโลวัตต์ hour ต่อ 100 กิโลเมตร ถ้าการใช้พลังงานเป็นวัตต์ hour ต่อกิโลเมตร ระยะทางที่วิ่งได้เท่ากับ 1,000 หารด้วยค่าการใช้พลังงาน และคูณด้วยความจุแบตเตอรี่ แต่ถ้าการใช้พลังงานอยู่ในหน่วยกิโลวัตต์ hour ต่อ 100 กิโลเมตร ระยะทางที่วิ่งได้เท่ากับ 100 หารด้วยค่าการใช้พลังงาน แล้วก็คูณด้วยความจุแบตเตอรี่ครับ ถ้าต้องการระยะทางวิ่งที่เหลือให้เอาปริมาณแบตเตอรี่หารด้วย 100 แล้วก็คูณเข้าไปจากผลลัพธ์ที่ได้ครับ ลองมาดูตัวอย่างแรกกันครับ รถ Tesla Model Y Long Range ขนาดแบตเตอรี่ 75 กิโลวัตต์อาวใช้พลังงาน 214 วัตต์อาวต่อกิโลเมตร จะได้ระยะวิ่งเท่าไหร่ และถ้าหากแบตเตอรี่เหลือ 64% จะเหลือระยะวิ่งเท่าไหร่ ระยะวิ่งเท่ากับ 1,000 หาร 214 คูณ 75 กิโลวัตต์อาวก็จะได้ระยะวิ่งเท่ากับ 350 กิโลเมตร แต่ถ้าแบตเตอรี่เหลืออยู่ 64% ระยะวิ่งที่เหลือจะเท่ากับ 350 คูณ 64 หารด้วย 100 ก็จะเหลือระยะวิ่ง 224 กิโลเมตรครับ เรามาลองดูเฉลยกันครับ คอมพิวเตอร์ในรถ Tesla คำนวณอัตราการใช้พลังงานอยู่ที่ 214 วัตต์ต่อกิโลเมตร แบตเตอรี่ที่คงเหลืออยู่ที่ 64% คำนวณระยะวิ่งคงเหลืออยู่ที่ 225 กิโลเมตร คลาดเคลื่อนไปเพียงกิโลเดียว ใกล้เคียงกับที่เราคำนวณเองมากครับ ซอฟต์แวร์ในรถไฟฟ้าที่ดีจึงควรมีการคำนวณแบบนี้ เพื่อให้ได้ระยะวิ่งคงเหลือที่แม่นยำที่สุดครับ ดังนั้นถ้าไม่แน่ใจว่าในรถของเรามีการคำนวณแบบไหน ให้เราลองคำนวณเองแล้วก็เปรียบเทียบกับที่รถคำนวณให้ครับ ตัวอย่างต่อไป Atto 3 มีการใช้พลังงาน 15.3 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตร จะวิ่งได้ไกลกี่กิโลเมตร และถ้ามีแบตเตอรี่เหลืออยู่ 40% จะเหลือระยะวิ่งอยู่กี่กิโลเมตร ระยะวิ่งที่ได้เท่ากับ 100 หารด้วย 15.3 คูณด้วย 60.4 กิโลวัตต์อาวเราจะได้ระยะวิ่ง 395 กิโลเมตร หากแบตเตอรี่เหลือ 40% จะเหลือระยะวิ่งเท่าไหร่ ให้เอา 395 คูณ 40 หารด้วย 100 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 158 กิโลเมตร หากเราเช็คระยะวิ่งที่เหลือของ Atto 3 หน้าจอจะขึ้นว่า 193 กิโลเมตร ซึ่งไม่ตรงกับที่เราคำนวณ ทั้งนี้ก็เพราะว่า setting ของการแสดงผลถูกตั้งเป็นค่าคงที่ WLTP หรือว่า NEDC นั่นเอง ในการใช้งานจริงไม่แนะนำให้ตั้งเป็นโหมดนี้ เพราะว่าระยะทางวิ่งที่เหลือจะไม่ตรงกับความเป็นจริง และอาจจะทำให้เรากะระยะผิดได้ เราควรเปลี่ยนโหมดการแสดงผลให้เป็น Dynamic เพื่อให้คำนวณจากอัตราการใช้พลังงานจะแม่นยำกว่า แต่ถ้ารถไฟฟ้ารุ่นไหนที่ไม่สามารถแสดงระยะคงเหลือจากค่าการใช้พลังงานได้ เราอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษว่าระยะทางที่เหลือไม่สามารถใช้งานได้ แต่ต้องคำนวณเองครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีในการหาระยะวิ่งจริงครับ ในขณะที่ระยะวิ่งแบบ EPA จะเป็นค่าเฉลี่ยของคนส่วนใหญ่ แต่ในการหาระยะวิ่งจากอัตราสิ้นเปลือง เป็นการหาระยะวิ่งที่ได้ในการขับขี่แบบของเรา ซึ่งอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่า EPA ที่เป็นค่าเฉลี่ยก็ได้ ดังนั้นหากเราอยากรู้ระยะวิ่งจริงของรถไฟฟ้าคันไหน วิธีที่ดีที่สุดก็คือไปทดลองขับ และจับค่าการใช้พลังงานที่ได้ เราก็จะคำนวณหาระยะวิ่งที่แท้จริงได้ครับ หวังว่า episode นี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเลือกรถไฟฟ้านะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ